ลูกค้าได้กลิ่นลูกค้าก็จะอารมณ์ดี
อโรมา
กลิ่นอโรมา
ช่างแถวบ้านเราเอาสบู่ใช่ไหม
ใช่ครับสบู่
อืม
แล้วสบู่ไอ้ไม่รู้ทาอะไรมาบ้างเนาะ
อืม
ทาตรงเนี้ย
อุ้ยบ้าเหรอ
เอาจริงทานวดลูกค้าน่ะ
จริงดิ
ใช่ อันนี้ของผมล้างทุกวันนะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ว่าใช้อย่างนี้นะ อันนี้ไม่ใช่ของเมียเลยนะเนี่ยไม่ใช่มัคคาร่านะ <laughs> แนทกำลังถามอยู่มัคคาร่าได้ไหม ใช่ไหมเนี่ย
บ้าเหรอ
มัคคาร่าที่ไม่ใช้แล้วก็ไปซักก่อน
แพงจะตาย แพงกันตายเลย
ผมเปลี่ยนใบมีดแล้วนะอ่ะโอเคมาดูการกันใบมีดทีเนี้ยหมุนมาทางนี้เลยครับ
อืมโอเค
หนีบไว้นี่ไหนก็ได้เนาะ
ลองกัน
เวลาเรากันเสร็จเราก็จะได้เช็ดตรงนี้ ดูนะ
เอ๊ะอย่างนี้เรา
เห็นเห็นรอยตัวเล็กกันไหมครับ
ค่ะ
เห็นอยู่นะอ่ะวิธีใช้นะจำให้ดีนะยืนแต่ละจุดเราจะยืนตรงไหนวางใบมีดลักษณะไหนที่ถูกต้อง
ขวา ขาขวา
เนี่ยรอยกันก่อนตรงนี้ครับเห็นไหมครับเข้าด้านขวาก่อนเนาะลากลงมาเห็นไหมดูมือด้านซ้ายอาจารย์นะครับ
ขวาค่ำ ขวา ค่ำ
ตะกี้ลูกค้าก็ไม่ค่อยกล้าอธิบายเยอะเนาะเขาเกรงใจเขา
อืม
ลากลง
อืม
เห็นไหมครับ มองเห็นไหม
อืม
ชัดขึ้นเนาะ ตรงนี้ก็แต่งนิดนึงเพราะว่าหน้าที่เขากว้างแล้วทำให้แก้มตรงนี้ เอาจริงแล้วครับผม
พอแล้ว
ได้เวลามาแล้วด้านหลังนะครับดันหน้าจอหน่อย เสร็จแล้วกันตรงนี้เลย
คิดว่าเสียว
เออเออเนี่ยเสียวไว้หูนะ
เสียวด้วยหัว
เราก็ดึงหนังเอาครับเราจะไปลากอันนี้ลง
อ๋อ อ๋อ
วางปุ๊บดึงวางปุ๊บดึง
อ๋อ ดึง ดึงดึงอ๋อ
ใช่อย่างนี้เหมือนกันวางปุ๊บดึง
เออ
ดึง ดึงดึงไล่มาเนี่ย ตามรอยเส้นที่เราใช้ตัวเล็กมาร์กไว้ เห็นไหมครับค่อยๆไล่ เอาละวันนี้ไม่ต้องกลับบ้านเรียนกันทั้งวันทั้งคืนแล้วเรา
อืม
เป็นเป็นใจมากเลยนะคน
เออตรงนี้จะทำให้ชัดมากเลยเนาะ
เห็นไหมครับลากลงมา ลากลงตรู ตรู
อืม
ไป
มันจะแสบเหมือนเรากันคิ้วเนาะ
ปุ๊บด้านนี้เสร็จมาด้านนี้ต่อครับทีนี้ด้านซ้ายนะ นี่ เห็นนะรอย
สบาย
เปลี่ยนนี้แล้วนะทีเนี้ยหลายๆคนยังผิดอยู่นะครับการจับนี้ ไม่ใช่อย่างนี้นะครับคุณสุพนิษจ๋า
ค่ะ
เลือดจะโดนมือคุณ วางอย่างนี้ครับเห็นไหมเนี่ย ลากลงตามเส้นนะครับวาง
เปลี่ยนแล้วค่ะ
อืม
เนี่ยนิดเดียว
มาก
เห็นไหมนิดนึงดันเข้าไป มือดันมือดึงเอานะครับมือซ้ายเห็นไหม
อืม
จะเป็นรอยอยู่ไหม เสร็จปุ๊บตรงนี้ดึงไปข้างหลังก็ได้
อืม
ไล่ขึ้นไล่ขึ้น เห็นไหมมันจะเป็นเส้นเชื่อมกันเลย นะ เห็นไหมครับไล่ กันลงต่อเห็นไหมครับ เสร็จแล้วลากตัวนี้ปลายมีดโกนให้อยู่นี้พอดีอย่าให้เข้าไปในเนื้อนะ เนื้อผมนะครับเนื้อผมกับเนื้อคนอันตรายพอกัน เนื้อคนจะมีเลือดถ้าเป็นเนื้อผมจะเสียทรง <laughs> เห็นไหมครับกันไล่ครับ
อืม
ตรงนี้เสร็จปุ๊บกันย้อนนี้ได้ครับเห็นไหมลากไปดึงไปหาเส้นนะดึงมันจะคมเยอะขึ้น ต่อผมที่ดำๆจะไม่เหลือเลย ลากตามเส้นเห็นไหมนะ โอเคไหม เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกันข้างบนโอเคเอ้ยไม่ใช่เก็บด้านบน กันนี้จะไม่เหลือเลยนะพี่นะ <laughs> พรุ่งนี้เอาผ้าเหลืองเลยพอแล้วปิดแล้ว